สวัสดีครับผมนะสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมช่างโต้งนะครับวันนี้นะครับมีเป็นตัว แซด เค ที บี สองหนึ่ง นะครับตัวนี้ น่าจะเป็นบอร์ดเอ่อเป็นบอร์ดเทียบเนาะเป็นบอร์ดเวอร์ชันราคาถูกเนาะนะครับเป็นชิปเล็กนะครับ ตัวนี้ก็คืออาการที่เอ่อ เอ่อลูกค้าเขาส่งมาให้ดูนะครับก็ตัวนี้เป็นอาการก็คือเขาบอกว่าเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็เสียงไม่ดังนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้เสียงไม่ดังนะนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมป้อนไฟที่สิบเก้าโวลต์นะครับ โอเคนะครับ เปิดนะครับ โอเคนะครับไฟไฟสีฟ้าขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ผมเชื่อมต่อบลูทูธก่อน นี่นะครับมันจะขึ้นว่าเนี่ยนะฮะอูชิ อูชิ ห้าจุดศูนย์ เนาะนั่นเป็นบอร์ดเป็นบอร์ดเทียบเนาะผมจะไม่พูดว่าบอร์ดก๊อปนะผมไม่บอกบอร์ดเทียบแล้วกันเนาะเพราะว่ามันราคามันถูกเพื่อสำหรับคนที่เขาแบบเออไม่ได้เน้นแบบว่าต้องซื้อแพงอะไรอย่างนี้เนาะนะฮะ นะฮะ เป็นงานเป็นทางเลือกนะฮะเนาะครับ เราเชื่อมนะตัวนี้กินกระแสที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า นะครับตัวนี้บลูทูธทำงานอย่างเดียวนะนะครับ ที่ผมเชื่อมต่อบลูทูธละ เชื่อมต่อบลูทูธก็มีการกินกระแสสวิงนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังไม่กินสูงขึ้นมานะครับกินต่ำนะครับกินไฟต่ำแสดงว่าภาคขยายยังไม่ทำงานนะครับทีนี้เราก็มาลองดูวัดไฟกันเนาะ นะครับ ไฟกันผมตั้งโวลต์มิเตอร์นะ เทียบกับกาวนะครับขั้วลบนะครับ นะครับไฟ enable นะครับ สามจุดสาม นะครับ สามจุดศูนย์ ฝั่งนี้นะครับ สามจุดศูนย์ เหมือนกันนะครับ output นะครับไม่ออกนะครับฝั่ง output ไม่ออกนะครับฝั่ง in เข้านะครับแต่ out ไม่ออกนะครับโอเคนะครับ จากนั้นนะฮะ มาลองเช็คไฟบลูทูธซะหน่อยนะครับแต่จริงๆไม่ต้องเช็คก็ได้ตรงนี้เพราะว่าบลูทูธมันทำงานอยู่แล้วนะครับตัวนี้ห้าโวลต์นะโอเค op amp นะครับ op amp ก็มีไฟมาเลี้ยงนะครับ จากนั้นนะฮะ ให้ปรับโอมิเตอร์นะครับ โอเคนะครับ เทียบกับกาวนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับภาคขยายช็อตนะครับ อาจจะช็อตทั้งคู่สองตัวเลยนะครับหรืออาจจะช็อตตัวเดียวนะครับ นะฮะก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนภาคขยายแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะ สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับตัว แซด เค ที บี สองหนึ่ง เนาะตัวนี้ชิปเล็กเนาะที่ส่งมาซ่อมเนาะ ก็ตัวนี้ตัวแรกนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ว่า เชื่อมต่อ บลูทูธได้แต่ไม่มีเสียงตัวนี้นะครับตัวที่หนึ่งนะ โอเคนะครับ ตัวนี้ผม test ที่ยี่สิบ ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับ เนาะ ตัวนี้ภาคขยายนะครับ ภาคขยายเสียคู่เลยนะครับ ภาคขยายช็อตนะ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ตัวนี้เปิดทิ้งไว้ เดี๋ยวทำตัวอื่นต่อนะครับ นี่ครับ อย่างตัวนี้เนาะ ตัวนี้ตัวที่สามเนาะ ตัวนี้เขียนว่า ชิปไหมเนาะ นะครับ อันนี้นะฮะ ไม่ ไม่ ไม่สองตัวเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองลุ้นดูกันเนาะว่าจะได้เปล่าเนาะ ตัวนี้ จะได้ครบสามตัวหรือไม่นะครับ โอเคนะครับผมนะฮะ หลังจากที่ผมเปลี่ยนเสร็จแล้วนะ นะครับ ก็มันก็จริงๆตัวนี้ไม่ยากนะ เวลาวงจรมันขาดเราก็ต่อต่อขานิดนึงนะครับ ตรงที่มันไหม้นะครับเนาะ นี่ครับ สอง สองเม็ดเลยนะฮะ สอง สองตัวนะตรงนี้ฮะ ขานี้ก็ต่อขานิดนึง คือจบเลยตรงนี้นะฮะ จบที่สองเม็ดนะฮะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมใส่ซิงค์แล้วก็เดี๋ยว test โอเคนะครับ เราไปเรา test ตัวที่สามกันนะครับผม ก็ตัวนี้จบสามตัวเลยนะครับ ถือว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ พอ พอ พอไหวๆนะครับ อย่างตัวนี้ที่ไหม้เนี่ยก็ไหม้ ไหม้เฉพาะขาไฟนะครับ ก็เลยไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยรุนแรง <laughs> ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะครับ ผมเทสให้นะครับ แต่ผมไม่ทราบสาเหตุเนาะว่ามันเสียเพราะว่าอะไรเนาะ เพราะมันอาการมันคล้ายๆกันเลยนะครับ อาจจะต้องดูไฟดูดอกลำโพงดูอะไรอย่างนี้เนาะ ว่ามันเกินไปไหมหรือค่าโอมันต่ำไปไหมอะไรอย่างนี้เนาะครับเนาะ ต้องลองเช็คดูแล้วกันนะครับ แต่อาการคล้ายๆกันเลย เบาก่อน
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ หากลืมฉันได้ไม่ลำบาก เธอก็ควรจะ
เรียบร้อยนะครับ กลับมาแล้วครับใสเชียว
ฉันไป
เสียงใสเลย
ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ พอเข้าใจ
สายลมผ่านพัดพาหัวใจเหน็บหนาว
โอเคนะครับ เรียบร้อยทั้งสามตัวนะครับ
หากฉันเศร้า เหงาเพราะคิดถึงเธอ ผ่านมานาน ก็อยู่อย่างนี้เสมอ
โอเคนะครับ